สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องหมอมหัศจรรย์ที่รักษาคนไข้ตั้งแต่ตีสี่ ทำไมจองคิวก็หมดสิทธิ์รักษาเรื่องนี้คุณรัติการ ซึ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์เป็นนักประพันธ์เคยมีผลงานในหนังสือต่างๆนี่ หลายเล่มด้วยกันนะครับท่านเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่าการแพทย์แผนไทยหรือว่าการแพทย์แผนโบราณเนี่ยเป็นการดูแลสุขภาพ ทั้งภาวะปกติและสภาวะที่ผิดปกติโดยใช้ทฤษฎีความสมดุลของธาตุต่างๆในร่างกาย หลักวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ามาอธิบาย จากหลักฐานสมัยอยุธยาพบว่าการแพทย์แผนไทยได้รับจากอายุรเวทอินเดียเป็นสำคัญ โดยกล่าวว่าหมอชีวกโกมารภัจแพทย์ประจำตัวของพระพุทธเจ้า เป็นผู้แต่งคัมภีร์แพทย์ ครั้นพระพุทธศาสนาเริ่มเผยแผ่เข้ามาสู่ไทย พระสงฆ์ผู้เข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้นำความรู้ในการรักษาโรคเข้ามาใช้กับชาวบ้านด้วย จึงเกิดการผสมผสานกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทย ตามทฤษฎีการแพทย์ของไทยกล่าวว่าคนเราเกิดมาในร่างกายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ซึ่งในแต่ละคนจะมีธาตุหลักเป็นธาตุประจำตัวเรียกว่าธาตุเจ้าเรือน ธาตุเจ้าเรือนนี้มีสองลักษณะคือธาตุเจ้าเรือนเกิด ซึ่งจะเป็นไปตามวันเดือนปีเกิด แล้วก็ธาตุเจ้าเรือนปัจจุบันที่พิจารณาจากบุคลิกลักษณะ อุปนิสัยและภาวะด้านสุขภาพ เมื่อธาตุทั้งสี่ในร่างกายสมดุลบุคคลจะไม่ค่อยเจ็บป่วย หากขาดความสมดุลก็มักจะเกิดความเจ็บป่วยด้วยโรคที่เกิดจากจุดอ่อนด้านสุขภาพของแต่ละคนตามเรือนธาตุที่ขาดความสมดุล ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาความเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้น การปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารของแต่ละคนในชีวิตประจำวัน โดยใช้รสของอาหารที่เป็นยามาปรับสมดุลของร่างกายเพื่อป้องกันความเจ็บป่วย คุณรัติการได้มีโอกาสพบกับคุณเกษณีสายกระสินหรือว่าหมอตก ผู้ที่รักษาผู้ป่วยมาแล้วเป็นหมื่นราย สิ่งที่น่าอัศจรรย์นั้นก็คือหมอตุ๊กนี่ไม่เคยเรียนด้านแพทย์แผนไทยมาก่อน แต่ว่ามีคนมานวดรักษาอาการตั้งแต่ตีสี่ถึงเที่ยงคืนคิวแน่นตลอดทุกวัน ใครจะมาพบต้องโทรนัดล่วงหน้าไม่งั้นก็หมดสิทธิ์รักษา นับว่าหมอตุ๊กนี่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการจับเส้นจริงๆผู้ที่มารักษาส่วนใหญ่แนะนำกันปากต่อปาก เพราะอะไรทำไมคนเหล่านี้จึงมารักษากันอย่างเนืองแน่น คุณรัติการบอกว่าได้รับทราบเรื่องราวของหมอตุ๊ก แล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดราชบุรี เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่เมื่อไปถึงที่บ้านหมอตุ๊ก ระหว่างที่กำลังรอหมอตุ๊กนวดคนอื่นอยู่นั้น คุณรัติการได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับป้าสวง ชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านหมอตุ๊ก ป้าบอกว่าเคยให้หมอตุ๊กนวดเพราะไว้วางใจเมื่อ2 ปีก่อนป้าล้มก้นกระแทก ตอนนั้นอายุ78 ปีแล้ว ไม่ได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลหรอกให้หมอตุ๊กเนี่ยเขานวด เขาเก่งมากจับเส้นเก่งหายเลย เดี๋ยวนี้ป้าให้เขานวดเดือนละครั้ง ป้านั่งมองมาที่บ้านเขาทุกวันเห็นคนมารักษาตลอดไม่ว่างเว้น เมื่อวานก็มากันเยอะกว่าจะกลับก็ค่ำมืดแล้ว คุณรัติการถามว่าหมอตุ๊กนวดรักษาคนที่เป็นโรคอะไรบ้าง ทำไมถึงมีคนมาต่อคิวยาวมาก หมอตุ๊กท่านตอบว่าฉันนวดหลายโรคโรคกระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูกเคลื่อน หมอนรองกระดูกทับเส้นปวดหัวไมเกรนหัวเข่าหู สะบ้าหัวเข่าล็อกนิ้วล็อกปวดหลัง ตาหลับไม่ได้ แม้แต่โรคเกาต์รักษาหมด คนเป็นเบาหวานก็นวดเพราะว่าเขาจะปวดเมื่อยเพลียทำอะไรไม่ไหวอยากจะนอนอย่างเดียว นวดทุกวันวันหนึ่ง 7-8 คนบางวัน10 คนก็มีคนหนึ่งลุกไปอีกคนต่อเลย ระยะเวลาในการนวดของแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วแต่อาการที่เขาเป็นฉันนวดมาได้13 ปีแล้ว ประมาณสัก 37,000 กว่าคนเห็นจะได้เริ่มนวดตั้งแต่ตี 4ถึงเที่ยงคืน คุณรัติการถามว่าหมอตุ๊กนี่นำพลังมาจากไหนทำไมถึงนวดคนได้ทั้งวันน่าอัศจรรย์มาก หมอตุ๊กบอกว่าฉันขอเล่าเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นในชีวิตให้ฟังก่อน คือเมื่อก่อนนี้ฉันอยากจะเป็นหมอนวดเคยไปสมัครเรียนนวดจ่ายเงินค่าสมัครเรียบร้อยแล้ว แต่พอถึงเวลาเขากลับไม่ให้ฉันเรียนไม่รู้ว่าทำไม ฉันก็เลยไม่มีประสบการณ์เพราะว่ายังไม่ทันได้เรียนเลย ฉันเป็นคนที่ยากจนมากมีอาชีพจับกระรอกขาย ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่ลูกยังเล็ก ใจจริงแล้วฉันไม่อยากจะทำเพราะรู้ว่ามันเป็นบาป เป็นการพรากแม่พรากลูกเขา แต่ความจนนะทำให้ฉันต้องทำอาชีพนี้การจับกระรอกนี้ไม่ต้องลงทุนอะไร ฉันทำไปใจก็ไม่มีความสุขเท่าไหร่นัก เมื่อได้เงินมาก็นำไปจุนเจือครอบครัวซื้อข้าวกินแล้วยังต้องใช้หนี้อีก วันหนึ่งฉันนั่งร้องไห้กลางป่าบอกกับเจ้าป่าเจ้าเขาว่าลูกลำบากเหลือเกิน อยากมีอาชีพที่ไม่ต้องทำบาปขอให้มีเงินใช้วันละ 400-500 บาทก็พอแล้วจะเลิกจับกระรอก กลับไปถึงบ้านฉันไม่สบายถึง7 วันลุกไม่ขึ้นรู้สึกปวดหัว พอวันที่7ฉันพยายามลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปหากระรอกกับแฟน แฟนบอกว่าไปจับกระรอกขาวกันได้ราคาดีตัวละ1,000ฉันก็รีบไป ฉันไปตั้งแต่ตี 4มองเห็นผู้ชายคนหนึ่งตัวสูงรูปร่างเหมือนคนโบราณใบหน้าใหญ่เคี้ยวหมาก ห่มผ้าสบายเฉียงพาดบ่าอายุประมาณสัก60 ปี ฉันเห็นเขาแค่ครึ่งตัวผู้ชายคนนั้นเขายิ้มให้ฉันก็รู้สึกกลัวมากไม่กล้ามองหน้าเขา ฉันหลับตาร้องไห้ใหญ่บอกว่ากลัวกลัว ฉันเรียกเขาว่าองค์พ่อพระนารายณ์เขามากับเด็กผู้ชาย เด็กคนนั้นจับมือเขาแล้วก็พากันเหาะหายไป ท่านอยู่บริเวณปากถ้ำถ้ำนั้นสวยมาก ฉันเคยพยายามค้นหาถ้ำแห่งนี้หลายครั้งว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่เจอ รู้แต่ว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งในป่าต่อมาไม่นานแม่ของสามีนี่หกล้มเดินไม่ได้ ฉันนวดให้เขาจนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หลังจากนั้นคนข้างบ้านเขาปวดหัวเข่ามากเดินไม่ไหว เขามานั่งทายาใต้ต้นมะขามที่หน้าบ้านฉัน ฉันถามเขาว่าเป็นอะไรเดี๋ยวจะจับเส้นให้ พอจับเส้นให้ปรากฏว่าเขาหาย เขาถามฉันว่าค่านวดเท่าไหร่จะเอาตังมาให้ฉันบอกว่าไม่เอาซื้อผลไม้มาให้ก็แล้วกัน เขาก็เลยได้นำผลไม้แล้วก็เงินมาให้60 บาท พร้อมทั้งน้ำขวด1 ขวดเพราะรู้ว่าฉันชอบกินน้ำอัดลม หลังจากนั้นเขาก็ทำงานได้ตามปกติ แล้วก็ไปบอกให้คนอื่นฟังว่าฉันนวดเขาหาย คราวนี้คนก็เริ่มมาหาฉันเรื่อยๆแนะนำกันปากต่อปาก จนกระทั่งถึงทุกวันนี้13 ปีแล้วฉันเองก็ได้เลิกจับกระรอกตามสัญญาที่ได้ให้กับท่านไว้ น่าแปลกว่าเวลานวดเนี่ยฉันจะมีกำลังมาก ไม่ใช่แรงของฉันหรอกท่านพานวด จะรู้เองว่าต้องนวดตรงไหนทั้งที่ไม่เคยเรียนเรื่องการนวดมาก่อน ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่านวดจนไม่ได้พัก มีคนมาต่อคิวตลอดบางครั้งไม่มีเวลากินข้าว ตอนนี้ก็เลยมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะ มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่กำลังนวดอยู่ ฉันเดินผละจากคนที่กำลังนวดมากินผลไม้ที่ครัว ตามปกติถ้านวดยังไม่เสร็จฉันจะไม่ลุกไปไหน แต่เหมือนท่านมาบอกให้ไปหาอะไรกินทำไมอย่างนั้นโรคที่เป็นอยู่จะกำเริบ เวลาที่ท่านไปแล้วฉันจะหมดแรงนั่งอยู่กับที่ ขานี่แกะออกแทบจะไม่ได้ คนที่รักษามาหลายแห่งแต่ไม่หายก็มาหาฉันเยอะ มีอยู่คนหนึ่งที่มาหาฉันตาเขาหลับไม่ได้ตางี้ลืมตลอดปากก็เบี้ยว ฉันไม่รู้หรอกว่าจะต้องทำยังไงพอให้เขานอนท่านก็พานวด ตอนนี้เขาหายแล้วฉันก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณท่านก็คือองค์พ่อพระนารายณ์ ทุกวันนี้ฉันมีกินมีใช้ก็เพราะท่านและที่สำคัญฉันไม่ต้องทำบาปด้วยการจับกระรอกอีกต่อไป ชีวิตที่เหลือฉันจะช่วยเหลือคนอื่นจนกว่าฉันจะหมดแรงไม่มีแรงทำ เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของท่านแล้วก็ต่อสังคม คุณรัติการบอกว่าขอขอบพระคุณหมอตุ๊กที่ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆและมีประโยชน์ให้หลายคนได้ฟัง บ้านหมอตุ๊กอยู่เลขที่ 80/3 ครับตำบลคลองข่อย ข้างวัดวิหารสูงอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เมื่อถึงโพธารามแล้วถามคนแถวนั้นดูก็ได้เขารู้จักกันหมดละว่าบ้านหมอตุ๊กอยู่ที่ไหน แล้วก็อย่าลืมโทรไปนัดก่อนนะครับที่หมายเลข 080-111-9385 ครับ 080-111-9385 ถ้าไม่นัดก็ไม่มีสิทธิ์จะได้นวดเพราะว่าคนรอนวดตั้งแต่ตี 4ท่านไปรักษาที่ไหนไม่หายไปมาแล้วหลายที่รู้สึกท้อใจหมดกำลังใจ ลองมาหาหมอตุ๊กดูบางทีสุขภาพท่านอาจจะดีขึ้นโดยที่ท่านไม่คาดคิดก็ได้นะ
ขอขอบคุณอาจารย์ยอดค่ะ ที่ได้นำเรื่องราวของหมอตุ๊กไปออกอากาศ ไปอ่านออกอากาศ ขอขอบคุณค่ะ